สวัสดีครับวันนี้ Tira Story ครับ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำกระเป๋าใส่ของบนหลังคารถนะครับหรือว่าใส่แร็คหลังคารถยนต์ กระเป๋าใส่หลังคาแร็คครับก็มีมากมายหลากหลายยี่ห้อสั่งจาก Lazada Shopee พวกนี้ครับส่งจากจีนก็มี ตั้งแต่ราคาหลักร้อยครับจนถึงหลักพัน 2-3 พันก็มีนะครับวันนี้ครับเราจะมาแกะกล่อง กระเป๋าใส่หลังคารถนะครับยี่ห้อ CBR Accessory ครับ ตัวนี้ได้มาอยู่ที่ราคา 2,390 บาทครับ ขนาดครับความยาว 140 เซนติเมตร ความกว้างครับ 80 เซนติเมตรด้านสูงครับ ด้านหนาหรือว่าด้านสูงก็คือ 50 เซนติเมตรครับ ตามที่โฆษณาไว้ครับรุ่นนี้เขาบอกว่ากันน้ำได้ 100% พื้นที่แหลกของเรานะครับยาวอยู่ที่ 140 เซนติเมตรความกว้างนะครับ 85 เซนติเมตร ก็จะพอดีครับกับขนาดที่เราสั่งมา ครับเรามาเริ่มแกะกล่องกันได้เลยพัสดุครับส่งมาก็จะมีรางมาแบบนี้ครับด้านในนะครับก็จะมีกระเป๋าให้นะครับ กระเป๋าใส่แหลกเราครับจะอยู่ด้านในตรงนี้ครับมีหีบห่อมาอย่างดีแถมกระเป๋าใส่มาด้วยครับ
Wow.
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋าดูครับว่ากระเป๋าแหลกหลังคาของเราที่สั่งมาตรงปกหรือว่าตรงกับคำโฆษณาไว้หรือเปล่าครับ ผมดูอยู่ในแอปครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้มีหลายยี่ห้อครับส่งมาจากจีนก็มีแต่ไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงครับ จุดสำคัญที่สุดครับก็คือกันน้ำและก็วัสดุที่ทำครับมันจะแข็งแรงหรือเปล่า ซิปจะอยู่ด้านหลังครับเราสามารถลูดออกเหมือนเปิดกระเป๋าเลยครับลูดออกทั้งสองด้าน จุดนี้จะเป็นการรีวิวให้ดูชัดๆนะครับส่วนความทนทานต้องลองใช้ดู ดูแล้ววัสดุก็เหมาะสมกับราคา 2,000 ต้นๆซิปก็จะรูดรอบตัวจนมาถึงด้านหน้าครับตรงนี้ครับ ดูขนาดของซิปครับค่อนข้างใหญ่ดูแล้วแข็งแรงทนทานครับ มาดูจุกด้านบนครับที่เป็นสีส้มครับใช้สำหรับยึดกับโครงแหลกครับจุดนี้ต้องแข็งแรง ในด้านสายครับก็จะเป็นสายผ้าครับมีตะขอล็อกแบบนี้นะครับใช้งานง่ายครับแต่ในด้านความทนทานครับต้องลองใช้ดูนะครับจุดนี้จะไม่อวยนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ CBR Car Accessory ที่สั่งมาครับกันน้ำ นี้ก็จะเป็น ตัวล็อกกับแหลกครับตัวนี้เป็นสายผ้าตรงนี้ นี่ลองใส่ของดูนะครับดูว่ามันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาวัดขนาดดูครับ ประมาณ140ยาว140
ด้านกว้างประมาณ 80 เซนติเมตร
สูงสุดประมาณ 50 เซน ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้าครับตรงนี้ กันน้ำได้ครับ อันนี้ซิปอยู่ตรงนี้ครับ พอรูดซิปเสร็จแล้วก็ปิด พอเราปิดเสร็จนะครับเวลาฝนมาฝนก็จะไม่เข้าตรงรูซิปนะ เดี๋ยวมาลองเปิดซิปดูครับ นี่ครับลองใส่ของนะครับลองใส่ของ นี่จะเป็นตีนตุ๊กแกครับ ตีนตุ๊กแก เปิดมาครับ นี่ผมว่าอยู่บนหลังคารถนะครับ
ใส่ของได้เยอะมากเลยครับ
ลองเทสกันน้ำดูนะครับตรงนี้ น้ำก็จะไหลมาอย่างนี้ นี่ครับ เห็นขายใน Lazada Shopee ครับ500 600ก็มีแต่ไม่รู้ว่ากันน้ำได้จริงไหม โอเคครับ นี่ครับ
เรามาดูพื้นผิวกันน้ำใกล้ๆกันเลยครับ มาดูด้านข้างกันครับ
รูดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี ไอ้นี่ครับตะเข็บ ลองรูดซิปดูครับ นี่ครับกล่องใหญ่นะครับ ดูนะ นี่ครับอันนี้ก็จะมีพอเรารูดเสร็จนะก็จะมีตีนตุ๊กแกเนี่ยครับติดลงมานี้นี่ครับ ลองรูดดูนะครับ ดูแล้วซิปใหญ่ครับค่อนข้างจะแข็งแรง ใช้ได้เลยครับซิป ถ้าซิปขนาดเล็กคงเอาไม่อยู่ครับน้ำหนักมันสูง น้ำหนักน่าจะสูงครับรูดไปเลย
เป็นแค่การจำลองการใช้งานครับส่วนการใช้งานจริงจะมีทั้งลมทั้งฝนที่ตีเข้ามาครับดูจากการดีไซน์ครับน่าจะกันได้
ตีเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่าครับแต่ว่า ดูแล้วมันทำมาแข็งแรงนี่ครับ นี่ครับ ก่อนที่จะเข้าถึงซิปได้มันต้องผ่านตัวสองตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ
จะมีตีนตุ๊กแกอีกชั้นหนึ่งครับเพื่อที่จะป้องกันน้ำเข้าตะเข็บซิปเรามาดูของข้างในครับที่ใส่จากด้านข้าง เรามาดูส่วนของการใช้งานจริงๆกันครับเนื่องจากแหลกของเราครับจะมีหัวน็อตยึดแหลกโผล่ขึ้นมาครับพอดีต้องใช้ยางเก่าๆเลยนะครับรองก่อนชั้นหนึ่งที่จะป้องกันการเสียดสีของน้ำหนักระหว่างขนของครับพื้นข้างล่างไม่ค่อยหนาครับกลัวกระเป๋าจะขาด อย่างที่บอกครับตรงใต้กระเป๋าครับจะมีการรองผ้ายางก่อนนะครับเพื่อป้องกันการเสียดสีเอาแบบนุ่มๆเลยครับตรงพื้นกระเป๋าครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมพอดีกับทรงแร็คพอดี เรามาดูรูปจากการใช้งานจริงกันได้เลยครับพอดีจัดไม่ค่อยสวยนะครับแนะนำของที่ใส่ในกระเป๋าครับอย่าเป็นของมีคม พวกกระเป๋าเสื้อผ้าที่นอนเต็นท์อะไรที่เป็นนุ่มๆนะครับจะพอดีเลยก็ถึงแคมป์โดยปลอดภัยครับไม่มีตกมีหล่นอะไร ในส่วนของเรื่องการกันน้ำครับต้องใช้งานจริงๆครับจากลักษณะทางการดีไซน์การออกแบบครับน่าจะกันได้ ก็ดูว่าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมารีวิวให้ดูครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Story ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ